สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูทีมของผมนะครับ ทีมของ เคนปจินะครับ หรือว่าเคนปจิ 81 นะครับ ผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟ 81 เนาะ วันนี้จะมาดูทีมสายคิกันนะครับ ว่าเป็นยังไงผมเล่นสำหรับผมนะครับ เล่น speed คินะครับ โดยที่แบบเป็นคิล้วนไปเลยเนาะสำหรับทีมผมเราผมกดให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ตัว damage หลักๆของผมจะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แต่ตอนนี้จะใช้อยู่แค่ 2 ตัวเนาะสำหรับปู เป็นตัวเปิดนะครับ damage อยู่ที่ 63,000นะครับ มาดูกันที่โซนะครับ โซผมใส่โซคีทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่ใส่โซต่อสู้โกลาหลนะครับ เพื่อที่จะให้ปู่เปิดก่อนแล้วไปลด defense ของทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ อาจจะ ลด defense หรืออาจจะหายหมดทั้งทีมเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวที่ 2 ที่เราจะเอามาซ้ำนั่นก็คืออิจิโกะขาวนะครับอิจิโกะขาวผมก็ใส่คีสายตรงเหมือนกันนะครับ โซคีต่อสู้สายตรงเลย ใส่โซสังหารนะครับ เพื่อที่จังหวะที่ปู่เปิดนะครับ เลือดมันจะต่ำกว่า 45% หรือ 50% ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ มันจะมีโอกาสที่จะทำให้อิจิโกะตีแรงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดทีมฝ่ายตรงข้ามยังยืนอยู่ไหวเนาะจะทำให้มันตีแรงขึ้น โอเคครับ เป็นสายขี้หมดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ส่วนยินก็จะขี้เหมือนกันนะโซขี้ผมเยอะอยู่นะสิพอใช้ได้อยู่ โอเค เบคุยะก็ขี้อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเปอร์เซ็นต์ขี้กันนะครับว่าตัว damage หลักๆของผมอะเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กัน
万象一切
ปู่จะอยู่ที่อัตราขี้
怪人となせ
47% นะครับ
友人若干。
แล้วก็พวกอัตราทะลวงอัตรา damage ก็อยู่ที่ 18 33% ประมาณนี้นะครับ ดูที่อิจิโกะอิจิโกะจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะผมไปเน้นอิจิโกะเยอะ อิจิโกะอยู่ที่ 53% นะครับ ความแกร่งคีหรือความแรงของคีนะครับ บวกเข้าไปหรือว่าเขาเรียกว่าคี damage นะครับ จะอยู่ที่ 40% เดี๋ยวไปดูในทีมกันเลย ว่าผมจัดกันยังไงนะครับ ในทีม arena นะครับ ทีม arena ผมจัดอยู่ประมาณนี้นะครับ โดยที่ผมใช้ เขาเรียกว่าตัวอะไรวะเนี่ย พ่อของอิชิดะนะครับ กับไอ ลูเคียเป็นตัวเปิดก่อนนะครับ มันจะทำให้เราเพิ่ม อัตราการคีนะครับลูเคียเพิ่ม 15 นะครับ ซึ่งพ่อของอิชิดะก็เพิ่มอีก 15 เป็น 30 นะครับ บวกกับคีที่เรามีอยู่แล้วในตัวของอิจิโกะกับปู่ 40 50 มันก็ประมาณ 70-80% นะครับ มีโอกาสที่มันจะโดน ทุกตัวนะครับ มีโอกาสที่จะโดนทุกตัวเลยนะครับ ใช้สูตรนี้ได้นะครับสำหรับใครที่เล่นสาย speed damage นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตีกับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ โอกาดะอิเซคนนี้นะครับ ว่าเขาจะยืนอยู่ไหวหรือเปล่านะครับ
のような赤ん坊に。
そうか。ならば仕方あるまい。
うるさいぞ。引けば老いる。臆せば死ぬ。一等火山。
面白い。
お主のような赤っ
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเล่นสาย speed ครินะครับ หรือเราจะไปประยุกต์ใช้ในสายโต้กลับก็ได้นะครับสำหรับเวลาที่เนวมานะครับเนวเลียนมา แต่ว่า สำหรับผมนะครับเนวผมคงปั้นไม่สุดนะครับ คงไปรอซันเงสึเลยเพราะผมจะเน้นเปิดก่อนนะครับ เพราะผมจะเน้นเปิดก่อนเลย เดี๋ยวมีข้อสงสัยหรือว่าสิ่งที่อยากรู้อยากสอบถามอะไร คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบอีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวผมแปะให้ดูว่า status ตัวละครของผมเป็นยังไงบ้างท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่